จองออนไลน์นะคะ ลูกค้ายังไม่เห็นรถเลยแต่ทำไมถึงมั่นใจถึงเลือกจองที่ Sun Auto Center ก่อนเลยคะ
มีบริการหลังการขายให้ค่ะ
มีบริการหลังการขายแล้วได้อะไรอีกคะ
จะโปรโมชั่นพิเศษอะค่ะ
โปรโมชั่นได้ไหม ได้โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับนิชาที่ Sun Auto Center แล้วนะคะ วันนี้นะยืนข้างๆนิชาคนสวยคนนี้นะคะ มารับรถสวยๆกลับบ้านพร้อมไปเลยค่ะ เดี๋ยวถามชื่อหน่อยชื่ออะไรคะ
ป้ายค่ะ
ชื่อคุณฝ้ายนะคะ วันนี้มารับรถพอใจไหมเห็นรถ
พอใจมากค่ะ
ที่นิชาถามว่าพอใจไหมเพราะว่าจองออนไลน์นะคะ ลูกค้ายังไม่เห็นรถเลยแต่ทำไมถึงมั่นใจถึงเลือกจองที่ Sun Auto Center ก่อนเลยคะ
มีบริการหลังการขายให้ค่ะ
มีบริการหลังการขายแล้วได้อะไรอีกคะ
จะโปรโมชั่นพิเศษอะค่ะ
โปรโมชั่นได้ไหม ได้โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็มีโปรอะไรช่วยผ่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ที่สำคัญนิชาขอถามหน่อย จัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากค่ะ
เอกสารมันเยอะแยะยุ่งยากไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเนาะผ่านง่ายไหมคะ
ผ่านง่ายมาก
ผ่านง่ายเนาะที่สำคัญเป็นผู้หญิงนะ เลือกรถก็ไม่เก่งอะไรก็ไม่เก่ง แต่เชื่อมั่นในออโต้ซันออโต้ถูกต้องไหมคะอยากให้คุณฝ้ายแนะนำหน่อยว่าถ้าลูกค้าจะอยากมาซื้อรถที่ซันออโต้ค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกหน่อยว่า ทำไมถึงมั่นใจมาซื้อที่นี่คะ
มีบริการหลังการขายมีรับประกันให้แค่นี้ก็มั่นใจแล้วค่ะ
แค่นี้ก็มั่นใจแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ ออกรถใกล้บ้านอุ่นใจไหม
อุ่นใจค่ะ
อุ่นใจเนาะมีอะไรปัญหามีอะไรนะคะมาได้ที่ Sun Auto Center เลยนะคะ เพราะว่า Sun Auto นะคะ มีมาตรฐานเปิดมากกว่า 25 ปีแล้วนะคะ คัดสรรและเลือกรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้นะคะ มาขายให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะนิชาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ